นึ่งหกัาเดียวหรือได้เจ้าไปย่างแขได้ได้อน่คหนาบ่มเหงเน่ยไปโพสจีการกินหกในเกินด้วยัเดี๋ยวเนี้ยทุกนเนี่สุดแบบแซ็แสบเบ้งหนาีนา สบายดีทุกคนน่องวันนี้มาพบกับตายน่องนี่หลังจากที่ว่าเฮาบระดิษฐ์คลิปลงซองเดินน่องทุกคนน่องเนี่ยเพื่อนซืมาเฮ็ดใหม่แต่เพราะว่าข้าวเบียร์ข้างอ่านได้ทำให้รำหน้าเนาะส่วนนี่ก็เป็นแต่ทำให้รำหน้าแลยว่าห้ามผสมกินทุกคนโอเคนี่ไม่อยู่ก็ขอนี่สิไม่กินสมมาขอกันนี่ทุกคนนี่เฮาก็ได้เฮ็ดชแจวใหม่นะทุกคนนี่เตรียมมากินนี่นในมาขอนี่อะไรหนึ่งมีเก็บเอา สดเบื้องหันซิมให้เขาเบื้องเนี่เบื้องหันกระบอกแป๊บโผล่ก็าหน่อยนี่กระโดกกันหนเดี๋ยวเ้าส <scenes as well> ิขึ้นเอามาเคาะกันหนะทุกคนเดี๋ยวเข็นเดี๋ยวเ้าสิมากินให้เบื้องหน้าทุกคนเนาะมะเขาะนี่แซ่บกันหน้าทุกคนเลยงามทำให้รำหน้าหน่อยสิคิดสมมาเขาะนี่ไปสวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับโบยเนาะ บัวคนเดิมเนาะทุกคนวันนี้ช่วยมากินหมกขอเนาะออกจากดําไฮดําหน้าแล้วก็ห้าก,กินสมเนาะทุกคนเนา <Okay. S 1> ะโอเคพอได้ยากก็มากินกันเนาะทุกคนเนาะมีส่นนวนทุกคนโดก,กนันเนาะเนาะทุกคนกำลังกินหมกขอเนาะกำลังสกีอัพพื้นเนาะทุกคนตอนนี้ห้าก็สกีอัพพื้นอยู่ให้ยอายพื้นเนาะทุกคน นาทุกคนก็จะขึ้นได้รูบอ้นน้าทุกคนหากะลอกขึ้นเบิออ้องนาอย่หาเบื้งในใบท์นะนี่น้าทุกคนมาขอานี่ที่หา้หาฮักทีมลงมาแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะนี่เนาะทุกคนสกินเห็บเบิ้องนาะทุกคน sư này luôn nè tất cả nè, nè tất cả, chim nè nè, bật lên tháp gông mình anh nè, mây hiền đẹp nè tất cả nè, ăn phun nhảy lướt đẹp nè tất คนแมนแล้วเฮามาเก็บเนาะนี่มันแตกแล้วบ่เอาเนาะทุกคนโอเคมห่าอย่ากด้วยเนาะทุกคนเนี่ยมีมะเขามันได้โกกบุมี่กับบุมี่พอดีมันได้โกกไลกับไลยห้ากินเนี่ยขนวอลลี่รอบบุรีกินแน่นเนาะทุกคน น,นี่ทุกคนคอมเมนมากแล้วเช้าไปพาดให้นะทุกคนมีหน้าทุกคนมาขว่ตัวได้สุกๆวานทุกคนเลย <Wow. S 1> ว้าวววานมๆ มาไล่จุดเขียดแข็งทุกคนเถอะเป็นผัวนะทุกคนแซ่บๆได้ทุกคนเถอกินมะขอจำแจ้วปลาแดกเลยซดน้ำแข็งแซ่บทุกคนเถอะจิกจิกตอนปลาแดกเลยอี่นี่ทุกคนผัวใหญ่เลยทุกคนพี่ หัวยิ่งใหญ่ไฮโดรกระหน่อกจัดการน้องทุกคนถ้าการเอามาขอมาเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้นี่กําได้นี่น้องทุกคนเนาะ นี่เฮาสิมากินสมะเขาะนะทุกคนนี่แก่เจ้านี่มากินน้ำกันได้ทุกคนเด้อมาๆมามาทุกคนมามากินสมะเข่านี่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 เจ้านี่ทำให้บวงมาสดเลยดบด้องบิดนี่นะตรงไหนนี่สดเหรอ ก็ได้ก็แซ่บทุกคนไมมาขึ้นมาหนึ่งรั่วเลยได้๋่มาหนึ่งหกมาที่กับเราได้เอจะโซ่พยยังแ่่ได้ด้น่หนาบึงจะเชื่อบ่าบึงเดี๋ยวเไปจับกอนกันเดียวม่นอยังไหนาบึงเด้ทุกคนหองไหนหองไหนจงยังไง แมนบอาหเออเอออกอีนัยนี่ต้องสีพกกีาาออ่มาเนี่ยบิยไปโหสีการกินหวกนายื่นด้ปะเดี๋ยวนียก่อนนี่นนสดแจบเบแส็เสเบ้อเบ้ซนะีนาเบ้งซีนา มากดไลก็แสนะทุกคนเนาะนี่บุกโใการในกนด่วนเอาอีกสามในต่อได้นี่เป็นเก่าเก่าหน้ายงอมากินกันได้ทุกคนนี่สมคอนี่ความได้เป็นกตาได้วเอามานม่ขี่แต่ขี่ได้หากม่แรไงเที่ยวห้องน้ำจนเบาๆทุกคนนี่ชิดามอบวงอะะออก็นบีเสมสูงขึ้นมาได้ีน้อทุกคนเนาะ แสบขนาดสุดคนขนาดคนอาะมาสดแข่งกับบอยแบ็คเอาบ่พวเราพวกนายผู้ได้สกืนไว้ก่ากอน เงนบาพยาขอสิ่ใต้โอ้โนอ้กลางประเด็กแล้วล่ะ สุดยอดทุกคนบ่เห่ยบ่เห่ยวขมแสียบนะได้าหนซดน้ำปลาแดงีเนาะทุกคนเอนัวหนวหอกินชาโคกเลยกินอยู่กองโคกมันไม่ชาโคกอสทุกันมาดๆใหม่ๆเลยโกบกาึนนะชว กินนะกิน้วนรินนไปไหนได้ทุกคนแซนดีงมได้ดาดงนีกทีได้ดาทุกคนเลยน้องคนนเบดนี่จังหวได้ทุกคนเลย นอทุกคนนอบอยแป้โฟสิสดแถเบิงอย่เต็มถวยนี่เต็มข้ามข้ามแใหไงตัวนี้ไปกันอ้น้อาะเย็นกันสดในบันนี้เยนดาเดี๋ยวดีดูเขาว่าน้ำดำเขาบอกกะ มกกา,าจับก่อนจับก่อนนะทุกคน ดูดูอ่เดะเจ้าพิ่งุยอ่ะขึ้นไม่ได้ก <ừ> ็เด <ừ> ินไม่ได <ừ> ้ไม <ừ> ่ตวบุยไม่เด้แตไป ทุกคนขึ้เสียบเสียบขึ้นแล้วเกาะนี่แหลอืมช่องไหนทุกคนบวยหรอไรรันแหวเสร็จแล้นหนาขึแกว่ได้มากับกดไลค์กดแชร์นะทุกคนกดซับสไคร์นนอสองว่าห้าแน่นอนเพื่อนซีนี้กำลังใจเ็ดคลิปต่อไปอีกนอทุกคนคลิปนี้ก็มีตจสันนีแล้วนอทุกคนนอไม่ได้มากับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อสิได้คู่ว่าห้าเซียคลิปสร้างอีกเนาะต่อหน้าเนาะโอเคกดกระดิ่งเนาะทุกคนเนาะสวัสดีแล้วทุกคนบ๊ายบายี